หน้าที่ของพวกเราที่เป็นพระเป็นสมณะ จะต้องปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน นี่ เป็นจุดสำคัญที่สุดนี่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ หลวงปู่เอาตัวนี้เป็นเครื่องวัด เหมือนกับทหารกล้าที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง นั่นแหละ ต้องเอาชีวิตแลกจึงจะสามารถทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ได้นี่ก็จะเช่นเดียวกัน ยอมตายดีกว่าเสียสัตย์ยอมตายดีกว่าเสียศีล เช่นเดียวกันดูทางโลกทางธรรมก็ไม่ได้แตกต่างกัน ดูทหารกล้าที่พีชีพเพื่อชาติ ไม่ยอมให้ใครเข้ามายุ่งนี่ประเทศของกูกูจะรักษาโดยเอาชีวิตแลกศาสนาก็เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันนะลูกนะผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมต้องเคารพในสิกขาบท ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมต้องเคารพในศาสดา จึงจะสามารถทรงมรรคทรงผลได้ ไม่งั้นก็ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้นะลูกนะ ก็เห็นทั้งเท่าที่เราเห็นกันทุกวัน ดูก็เห็นนี่ นั่นก็มีแค่นี้ แต่ผลสุดท้ายเป็นยังไงเหมือนกับทิศแย้มเหมือนกับทิศอาจเหมือนกับหลายๆทิศที่เป็นให้พวกเราเห็น มีอะไรที่ดีๆขึ้นมาไหมล่ะนี่แหละผู้ไม่ทรงธรรมทรงวินัย ก็จะบอกว่าเอออุปนิสัยวาสนาบารมีท่าน ท่านเป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่นะผลสุดท้ายเงินทองหลายร้อยล้านหลายพันล้านเอาไปเทิดทูนหอยนู่นพี่นาวนะลูกนะ หลวงปู่พูดนี่ไม่ได้สะทกสะท้านใดๆ ถ้าธรรมวินัยยังอยู่ศาสนาก็ต้องยังอยู่ ถ้าเราไม่กระทำใครจะกระทำ หน้าที่ของพระ หน้าที่ของสามเณรหน้าที่ของบาสิกาที่ต้องร่วมกันร่วมกันปกป้องหลักธรรมหลักวินัยเป็นการทำสังคายนาตลอดตลอด ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าแบบนี้ ก็เสื่อมไปเสื่อมไปประเทศชาติบ้านเมืองก็เช่นเดียวกัน ผู้ไม่รักประเทศชาติ ก็เปรียบเสมือนพระไม่เคารพพระพุทธเจ้า ผู้ที่ไม่รักประเทศชาติไม่สนใจใยดีมีแต่ของกูของกูกูจะเอาอย่างเดียวขายประเทศชาติบ้านเมืองไม่ได้สนใจใยดีว่าประเทศชาติจะอยู่ยังไงไม่ได้สนใจใยดีว่าคนจะทุกข์ตกทุกข์ได้ยากตกละกรรมลำบากไม่สนใจสนใจแต่เรื่องเดียวว่าต้องกูต้องกูต้องดี กูต้องเด่นกูต้องดังกูต้องได้กูต้องรวย นี่การเห็นแก่ตัวในทางโลก การเห็นแก่ตัวในทางธรรมก็เหมือนกัน ไม่ได้สนใจ กับพระพุทธศาสนาเลยว่าเป็นยังไง พ่อจะเป็นยังไงคือพระพุทธเจ้าเป็นยังไงไม่สน สนแต่ว่ากูต้องมีลาภสักการะ คนต้องมาสรรเสริญเดินยอข้าพเจ้า นั่นข้าพเจ้าต้องเด่นดังในโลก ของโซเชียลหรือว่าคนเห็นมากคนรู้มากมากราบมาไหว้คนเต้จองสรรเสริญโดยที่ไม่ได้สนใจใยดีกับหลักพระวินัยเลย อุบาสกอุบาสิกาเขาไม่ทราบที่ เขาไม่ได้เรียนเรื่องพระวินัยนี่เขาเห็นว่าโอ้ท่านเนี่ยหน้ากราบหน้าไหว้ นั่นท่านเทศเรื่องบุญเรื่องบาปเทศเรื่องมรรคเรื่องผลสมควรที่จะกราบที่จะไหว้เขาก็มากราบมาไหว้เพราะเขาก็ไม่รู้ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ผู้ที่รู้ เขาก็แยกแยะด้วยเหตุด้วยผล เหมือนกับลูกหลานที่คอมเมนต์มาเมื่อเช้านี้นั่นเขาแยกแยะเป็น ห่วงพระศาสนา ว่าพระเลวๆซ้ำๆเยอะพวกดีละถีนอกรีดนอกรอยเยอะ เราจะทำยังไง จึงจะให้หลักธรรมหลักวินัยสว่างไสวไม่จางหายเหมือนควันบุหรี่อยู่ที่เราทั้งหมดนะลูกนะ พระดีถ้ารวมตัวกันได้ อุบาสกอุบาสิกาดีถ้ารวมตัวกันได้รับรองได้เลยว่าเจริญรุ่งเรืองมั่นคงต่อไปต่อไปลูกเนี่ย ประเทศชาติ ศาสนาสถาบันต้องคู่กัน ผู้ที่อาจผู้ที่หาญปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองได้ ขุนหาญกล้าปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองได้แต่ พวกขี้ขลาดตาขาวปกป้องบ้านเมืองไม่ได้ พระที่กล้าที่อาจที่หาญเคารพพุทธเจ้าอยู่ในธรรมในวินัยปกป้องศาสนาได้พระขี้ขลาดตาขาว ทำลายหลักธรรมหลักวินัยปกป้องศาสนาไม่ได้ เหมือนกันกับทางโลกนะลูกทางโลกกับทางธรรม แยกแยะกันไม่ออก ทหารถ้าเป็นผู้กล้าประเทศชาติ ก็จะมั่นคง ทหารถ้าขี้ขลาดตาขาวประเทศชาติก็ต้องเป็นประเทศอื่น ศาสนาเหมือนกันลูกหนึ่งพระถ้ากล้าถ้าอาทหารเคารพพระเจ้าจริงๆรับรองได้ว่าไม่เสื่อม พุทธศาสนาไม่เสื่อมแบบนี้ หลักธรรมหลักวินัยสว่างสวัยตลอดสว่างสวัยตลอดอันนี้มันไม่เป็นเหมือนที่เราคิดที่ นั่นดังที่ลูกเห็นที่ไหน ที่ไหนก็พอกันที่ไหนก็พอกันพอเราออกมาปั๊บด่าปั๊บพอเรามาปั๊บด่าปั๊บนี่ ลูกต้องเข้าใจด้วยว่าศาสนาพุทธนี่เลิศประเสริฐนะลูกนะ คู่กับประเทศชาติบ้านเมือง ชาติก่อนละเมื่อมีชาติก็มีศาสนาสถาบันสาม สถาบันใหญ่ๆนี้ต้องอยู่อย่างนี้ สถาบันของชาติศาสนาสถาบันของราชามหากษัตริย์ นี่องค์ประกอบแห่งพุทธธรรมสงฆ์ องค์ประกอบที่แน่นที่สุดถ้าไม่มีสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ก็ พุทธศาสนาไม่มีมรรคไม่มีผล ถ้ามีประเทศชาติก็ไม่มีศาสนา ดังที่ลูกเห็น เดี๋ยวนี้ชายแดนเขมร ไม่น่าไว้วางใจนะลูก เราจะทำยังไงจึงจะช่วยทหารกล้าได้ ทำยังไงจึงจะช่วยเราผู้ที่อพยพได้เท่าที่เราพอจะทำได้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารกล้าด้วย และเป็นขวัญกำลังใจให้กับศูนย์อพยพด้วยผู้อพยพด้วย เท่าที่เราจะทำได้ ตามสติกำลังปัญญาของพวกเรา นั่นแหละไม่ใช่ว่าหลวงปู่เรียอะไรลูกหลานใดๆทั้งสิ้นนะ นั่นแหละไม่ได้ว่าเรียอะไรคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะหลวงปู่เปิดรับบริจาค อย่าว่าเรียอะไรนะลูกนะเสื้อผ้ามี ข้าวสารมีอาหารแห้งมีอะไรมาก็เอามารวมกันลูก เพราะศูนย์ใหญ่เขาก็มี ถ้าเราไม่ไปก็เอาไปรวมที่ศูนย์นั้น อืมวันนี้เราก็ช่วยกันอ้าววัดป่าหรินก็ช่วยอีกจุดหนึ่งทางด้านนั้นทางด้านบัวลอยวัดป่าวิเศษชัยรามก็ช่วยอีกจุดหนึ่ง ช่วยกันลูกคนละไม้คนละมือ แล้วก็เอาไปรวมกันจุดใดจุดหนึ่งที่จังหวัดจังหวัดเขามีนี่ ใช่ไหมล่ะนั่นจังหวัดก็มีหรือกลุ่มของไอ้มูลนิธิต่างๆที่เขาใหญ่ๆอย่างนั้นเขาก็มี หรือของกลุ่มของที่บอกว่าอะไรล่ะที่เขาได้รวมตัวกันเพื่อเอานำสิ่งของนี้ไปมอบที่ชายแดนก็มีถ้าเรา ไม่ได้ไปแล้วก็เอาไปรวมกับกลุ่มนี้ เป็นกำลังใจ ให้กับศูนย์อพยพ เป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าเดี๋ยวนี้ยังจ้องกันอยู่นะลูกนะก็ไม่ทราบว่าเราจะเป็นยังไงต่อไป นี่คือสงครามลูกสงคราม ก็ต้องพังกันไปทั้งสองฝ่าย ต้องวุ่นวายทั้งสองฝ่าย สงครามก็ต้องทำให้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย สงครามก็ต้องทำให้ชีพหายทั้งสองฝ่ายอย่างนั้นเวลาที่เกิดสงครามขึ้นวงศาคณาญาติของพระพุทธเจ้า ทะเลาะเบาะแวงกันเรื่องน้ำพระองค์จึงเสด็จไปห้าม พระเจ้าวิทูลจะยกทัพไปทำลายกรุงกบิลพัสพระพุทธองค์ก็เสด็จไปห้าม เพราะถ้าสงครามแล้วมันก็ต้องพังไปสองฝ่าย สูญเสียทั้งสองฝ่ายตายทั้งสองฝ่ายชีพหายทั้งสองฝ่าย ถ้าไม่เกิดสงคราม นี่ดีทั้งสองฝ่าย แต่จะเป็นไปได้หรือไม่โอ้ยากลูก เฮ้ยว่าเป็นไปไม่ได้เออนี่ถูกต้อง ต่างฝ่ายก็ต่างมีทิฏฐิมานะต่างฝ่ายก็ต่างมีกิเลส อันนี้ของของกูอันนี้ก็ของกูอันนี้ก็ของกา อันนี้ของข้าพเจ้า ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ทางโลก ผู้ที่มีกิเลสก็เป็นธรรมดาธรรมชาติแต่ทางนี้ศาสนา อันนี้ที่น่าเกลียดลูก พระที่มีกิเลสน่าเกลียดพระผู้ที่ปฏิพฤติปฏิบัติเพื่อละกิเลสโอ้ยอันนี้น่ากราบน่าไหว้น่ายกจ้องสรรเสริญ พระสั่งสมกองกิเลสอุ้ยน่าขยักขยงเหมือนทิศแย้มเหมือนทิศอาจอย่างนั้น เหมือนได้หลายทิศอย่างนั้นอันนี้น่าเกลียดที่สุด อายหมาเจ้าจ๋า หมาเจ้าจ๋าดูที่มันพีชีพเพื่อชาติ เมื่อเช้านี้เราก็ทำบุญให้มัน ทำบุญให้เจ้าหมาเจ้าจ๋าด้วย ทำบุญให้กับทหารกล้าสิบห้านายด้วยพร้อมทั้งประชาชนผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ด้วย เมื่อเช้านี้ มีความสุข ถึงคนจะว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำเอาหน้าเอาตาทำเพื่ออยากเด่นอยากดังโอ้ยแล้วมันเข้าไปเข้ากายลูกนั่นนานาจิตต่างปากของไก่ปากของมันปากหมูปากหมานี่มันเป็นอย่างนั้นพูดจะว่าปากหมูปากหมาก็ไม่ได้เพราะหมามันดีกว่าพวกนี้ ปากพวกนี้มันเร็วกว่าหมาเพราะหมาเจ้าจ๋านี่ดูที่ มันเห็น พวกทหารกล้ามามันเห่าเลยเป็นไหมเพื่อเตือนภัย พอหมาเห่าปั๊บเขาก็ยิงมาเลยปั๊บมันเตือนภัยให้กับทหารทหารก็หลบเห็นไหมล่ะ หมาเจ้าจ๋า เดี๋ยวเจ้าขาขาดนี่ ยังไม่ได้ส่งรายงานมา เด็กไม่ได้ส่งภาพมามันชื่ออะไร หมาเจ้าจ๋านี่มันมันชื่ออะไรเลย ลืมชื่อมันนะลูกเขาก็บอกอยู่ มันเขาเขาเรียกว่ามันเขาเรียกว่าไอ้สามไอ้สามเพราะมันเหลือสามขา นี่มันระแวดระวังมันป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองป้องกันทหารมันสู้กับทหารกล้า ดีกว่าพระหลายล้านเท่า พระพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้เสริฐผมก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ เหมือนพระองค์สักการะอย่างนี้หรือพระเถรานุเถระที่ทรงธรรมทรงวินัยผมก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจอมขวัญผมพูดเฉพาะพระเรียนสมชาน พระที่ทำลายศาสนาไม่เห็นหลักธรรมหลักวินัยเป็นใหญ่ เห็นลาภสักการะเป็นใหญ่เห็นความสรรเสริญเยินยอเป็นใหญ่ เห็นความเด่นความดังเป็นใหญ่ ผมพูดเฉพาะพระกลุ่มนั้นเหมือนทิดแย้มอย่างนี้ เหมือนทิดอาจอย่างนี้ ไม่ใช่เจ้าคณะภาคเหมือนเจ้าฟ้าเจ้าคุณเหมือนพระพรหมพระราชไปอย่างนั้นดังที่เห็น ต้องการความเด่นความดังอย่างเดียวเหมือนทิดคมอย่างนั้น ก่อนแรกก็ตั้งแต่นู่นเห็นไหมล่ะตั้งแต่ที่อะไรล่ะ หลวงปู่เณรคำอย่างนั้น โอ้ยนี่หลวงตา บัวละขัน หลวงพ่อเณรคำหลวงปู่เณรคำขึ้นมาคนก็ลังไหลไปลังไหลไปผลสุดท้ายเป็นไงพี่นาดูเนี่ย นั่นก็เพราะอรหันต์เกิดแล้วเป็นผู้ที่แทนองค์หลวงตาบัวแล้ว คนก็หลั่งไหลไปหลั่งไหลไปไม่ต้องศิษย์เราก็ไปนี่ ศิษย์เราที่บนหัวนาคำเนี่ย โอ้ยหลวงปู่ไปไหม นี่ไปกราบหลวงปู่เณรคำไหมเลือดประเสริฐจริงๆนะโอ้ยตำรวจทหารเต็ม ท่านเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอรหันต์เรามันอยู่นี่ไง ที่นั่นนะ โอ้ไปเถอะ อย่าว่าแต่หลวงพ่อเณรคำหลวงปู่เณรคำเลยเราว่างั้นแม้แต่พระพุทธเจ้ามาหลวงปู่ก็ไม่ถาม ว่าที่หม่อมฉันรู้เห็นอยู่นี้คืออะไรพระเจ้าข้า ถามทำไงถ้าใครถามเราตถาคตอยู่แสดงว่ายังโง่อยู่นั่น นี่พอกันลังไปลังไปลังไปผลสุดท้ายเป็นไงล่ะ เป็นยังไงลูกพิจารณาเอานะแล้วก็ไปนี่ แล้วก็ไปอุบลนั่น ไปบ้านของหลวงปู่เณรคำเห็นไหมล่ะคฤหาสน์ใหญ่เห็นไหมล่ะ กี่ชั้นล่ะห้องใต้ดิน นั่นก็บ้านนั้นก็เป็นบ้านนี่เราก็ไปบิณฑบาตบ้านนั้นอันนี้เราก็ไปพัก เราไปพักอยู่ที่นี่ที่ตรง ไอ้ทางที่จะข้าม โขงไปนี่นี่ที่ตรงไอ้ดอนธาตุนี่นะ เราพักอยู่ข้างนอกนี่เราพักนี่ที่จะทางอยู่ข้างนอกอ่ะ ช่วงเช้าเราก็ฉันเสร็จแล้วก็ไปนู่น นั่นแหละช่วงเช้าเราบิณฑบาตโอ้ยคนใส่บาตร สง่างามมากยาวเหยียดไปนู่น พระ รวมกันอยู่ในเกาะต่างๆในดอนต่างๆออกมาจากดอนธาตุบ้างออกจากวัดรวมตัวกันบิณฑบาตในหมู่บ้านนั้น ยาวเหยียดไปนู่นนี่ในบ้านของหลวงพ่อเณรคำหลวงปู่เณรคำ แล้วก็ผ่านมานั้นเราก็เลยกลับมานี่แหละ เราจะเห็นเลยนี่ที่วัดบ้านตรงนี้นี่ที่ตรง ของคฤหาสน์ใหญ่ของหลวงปู่เณรคำอุ้ยใหญ่นะลูกนั่น คฤหาสน์นี่เท่ากับนี่เลยเนี่ยเท่ากับสถานีอนามัยใหญ่ๆนี่แหละ โอ้ไม่ใช่ธรรมดาลูกมีชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างห้องใต้ดิน ลูกล่างอย่างนั้น เห็นไหมล่ะนี่หรือคือพระอริยบุคคล นี่หรือคือพระอรหันต์ใครเป็นคนพูดว่าพระอรหันต์ ใครเป็นคนพูดว่าเป็นพระอริยบุคคล ลูกเอ้ยเมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วอย่าใช้คำนี้ เอาศีลสมาธิปัญญาเป็นหลัก ถ้าพระรูปไหนอยู่ในศีล วิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ อ่อนน้อมถ่อมตน อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ไม่ได้สนใจใยดีอะไรที่กระทางโลกมากมายนะ แต่ถ้าเป็นด้วยวิบากกรรมเหมือนหลวงตาบัวเราก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่จะต้องปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองก็เป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เราก็เข้าใจแบบนั้นเพราะท่านไม่ได้เทศเรื่องอื่นนี่ถ้าแต่เรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่ ท่านไปเทศเรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องธรรมเรื่องวินัยอย่างเดียวท่านไม่ได้เทศเรื่องการก่อก่อสร้างสร้างอย่างนั้นอย่างนี้ในการทำพระป่าช่วยชาติพิจารณานะลูกนะ นี่นั่นแล้วเวลาที่มันลงมันก็ลงอย่างนั้น นี่ก็พากันไปที่ เอาหนังสือมาให้เราดูด้วยนะ นั่นน่ะ หนังสือชีวประวัติที่โสสุดโสเป็นโสตายของหลวงปู่เณรคำแต่งโดย ไม่เอ่ยชื่อหรอก เจ้าแต่ง ไอ้ประวัติชีวประวัติของหลวงพ่อเณรคำหลวงปู่เณรคำยังมากราบเราที่นี่ เอารู้จักกับหลวงพ่อเณรคำหลวงปู่เณรคำได้ยังไงจึงไปแต่ง เอาก็ข้อมูล ท่านก็พูดให้ฟังผมก็เตรียมแต่งตามนั้น แต่เวลาที่ หลวงปู่เณรคำลงแล้วผมถูกด่าเหมือนกับหมาตัวหนึ่งว่ะ อากาศเราที่นี่ปีนั้น เราก็คำอยู่นั่นแหละลูกคือความแต่ความจริงไม่มี ศีลไม่บริสุทธิ์ เมื่อศีลไม่บริสุทธิ์เราจะเชื่อได้ยังไงว่าพระรูปนั้นเป็นพระอริยบุคคล ดูต้องเข้าใจด้วย นี่ก็คือความเป็นจริง ศีลจะต้องแน่นที่ก่อนลูกเนี่ย ถ้าศีลไม่ดีสมาธิก็ไม่ดีปัญญาก็ไม่ดีแล้วมันจะสมมรรคสมผลได้ยังไง ศีลดีสมาธิดีปัญญาดี ศีลสมาธิปัญญาไปด้วยกันเหมือนเชือกสามเกลียวรวมกันเป็นเส้นเดียว ไม่มีเลยหรอกคำสอนพระพุทธเจ้านี่ ที่จะบอกว่าพระทำลายศีลแล้วเป็นพระอรหันต์มันเป็นบ้ากันที่ มีแต่พระ หันหาหอยเขาในปัจจุบันนั่นแหละ เหมือนทิศอาจอย่างนั้นเหมือนทิศแย้มอย่างนั้น เหมือนหลวงปู่เณรคำผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นเป็นไงล่ะพี่นาวที่ ลวงโลกแล้วลูกจะลงหรือ สาธุพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐผมก็ยกไว้ในก้อนในกระหม่อมนะ ที่ผมพูดนี่ผมพูดด้วย เจตนาดีเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องพระพุทธศาสนาแยกทั้งสองด้านระหว่างฝ่ายทางโลกและฝ่ายทางธรรม ฝ่ายทางโลกก็คือทหารกล้าผู้ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองชายแดนเขมรพีชีพเพื่อชาติ อาจหารไหมล่ะพระก็ต้องอาจหาร แบบฉบับของพระพุทธเจ้าต้องอาจต้องหาร ถ้าพระขี้ขลาดตาขาวก็ไม่สามารถที่จะทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปได้ นั่นทหารกล้าเห็นไหมล่ะถ้าทหารกล้าไม่อาจไม่หารก็ไม่สามารถปกป้องประเทศชาติได้ ศาสนาถ้าพระไม่อาจไม่หารไม่ปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ศาสนาพุทธก็จะจืดจางหายไปในที่สุด ที่เหลือเหลือไว้แต่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง มันจะเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้เป็นแล้วนะลูกนะนี่ทุกวันนี้เป็นแล้วดังที่พวกเราเห็น ทำยังไงจึงจะสามารถที่จะให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงได้นี่รวมกันที่ พระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติบัติชอบตามศีลสมาธิปัญญาจะลูก นี่พระครูอาจารย์ก็มีอยู่ก็หลายรูปอยู่นี่เราก็เห็นอยู่นี่ ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นนี่นั่นแหละ ถึงแม้จะรับเงินรับทองท่านก็รับตามธรรมตามวินัยมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับใช้จ่ายตามธรรมตามวินัยไม่ได้ก่อสร้างอะไรฟูมเฟ้อเห่อเหิมท่านทำขึ้นด้วยเหตุด้วยผล ทำไมหลวงปู่มั่นภูริโตนี่ ท่านก่อสร้างอะไรไหมล่ะ ไม่เห็นว่าหลวงปู่มั่นภูริโตก่อสร้างโบสถ์ก่อสร้างศาลาโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่นะ ศึกษาหลวงปู่มั่นภูริโตก็ไม่เห็นว่าท่านฟุ้งเฟ้อเหิมนี่ ดูก็ไปวัดไปดูวัดหลวงปู่ผมจิตรปุญโญที่ นั่นถ้าไม่ได้ฟุ้งเฟ้อเหิมใดๆนี่ ไอ้พวกเรานี่มันฟุ้งเฟ้อเหิมเพราะลาภสักการะย่อมฆ่าบุรุษและสตรีผู้โง่เขลาฆ่าพระผู้โง่เขลาเบาปัญญานี่ลาภสักการะเกิดเป็นแบบนี้ผลสุดท้ายก็จะเป็นเหมือน ดังที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ พระผู้เด่นดังหลวงปู่เณรคำที่เป็นพระอรหันต์ว่างี้ผลสุดท้ายก็เป็นพระอรหอยไปนี่น่ะเห็นไหมล่ะในก็ทิศคมอย่างนั้นว่าเป็นพระอริยบุคคลเอ้ยโฆษณากันดีนักแม้แต่เข็มก็แทงไม่เข้าเลือดก็ไม่สามารถที่จะดูดออกมาได้ต้องกราบขอขมาจึงจะสามารถนำเลือดของท่านออกมาได้เพราะท่านเป็นพระอริยบุคคลจะเป็นยังไงล่ะบางที่คมนะ พี่นาวนะลูกนะ หลวงปู่พูดนี่ชอบด้วยเหตุด้วยผลนั่น ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ไม่มีทางหรอกลูกนะ ศีลจะต้องบริสุทธิ์ ไม่มีคำว่าด่างพร้อยพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามอะไรเราก็ปฏิบัติตามนั้น ถ้าพระปฏิบัติตามนั้นไม่ได้ ไปกราบเจ้าจ๋าเป็นอาจารย์ใช่ หมาเจ้าจ๋ามันพีชีพเพื่อชาติ ทหารกล้า เป็นผู้ที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองได้ไอ้พระเราอยู่ดีสบาย ไม่สามารถปกป้องพุทธศาสนาได้ไปกราบหมาเจ้าจ๋าเป็นอาจารย์ใช่ ผมยกไว้เพราะเป็นครูอาจารย์ผู้เลิศผู้ประเสริฐเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะผมพูดเฉพาะพระเรื่อยๆซ้ำๆที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้น ถ้าธรรมวินัยนี่สว่างไสวพุทธศาสนาจะเจริญต่อไปต่อไปนะถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ นี่คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าทหารกล้าตั้งอยู่ รักประเทศชาติบ้านเมืองพลีชีพเพื่อชาติประเทศชาติไทยก็จะตั้งอยู่แบบนี้ต้องคู่กันระหว่างชาติศาสนาสถาบัน จึงจะทำให้ประเทศชาติไทยเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบสืบไปชั่วลูกชั่วหลานของมุทนายลูกสาธุ